พอถูกดึงตัวไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเชฟก้าวเข้าสู่การเป็นเชฟเมื่อไหร่อะคะ
ยังครับ เสร็จปุ๊บไปอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งเขาก็เขาก็ภูมิใจกับตัวเรามากว่าโอ้เรา manage ทำให้ร้านเขาดีมาก
อันนี้ก็ร้านอาหารไทยเหรอคะ
ร้านอาหารไทยอยู่
อือหือ
ปีที่สี่ปีที่ปีที่สี่มั้งประมาณนี้ แล้วก็วีซ่าหมด พอวีซ่าหมดเขาก็เลยทำยังไงดี ฉันเสียสูญเสียอยู่ไม่ได้ เขาก็เลยจับผู้หญิงมาแต่งงาน
อ๋อแต่งงานแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อ๋อแต่งหลอกๆเออเพื่อได้อืม
จับผู้หญิงมาแต่งงานครับ เหมือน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 เรื่อง Green Card
อ๋อโอเคเข้าใจ
จับผู้หญิงมาแต่งงาน
อืมอืม
เพื่อที่จะให้ได้ status
อืม
พอจับผู้หญิงมาแต่งงาน แต่ว่ามันยังไม่ได้ได้ดี มันก็อยู่เรื่องมันก็ถูกส่งไป พอผ่านไปผ่านไปเราเริ่มเราเริ่มถูกกดขี่มากขึ้น
กดขี่จากใครอะ
จากตัวเจ้าของ
ที่เขาให้เราไปแต่งงานเนี่ยอืม
ใช่ พอเขาบอกว่าฉันเนี่ยทำให้อยู่ได้ตรงนี้นะ ทางฝ่ายผู้หญิงเองก็เริ่มแบบ ของเงินเพิ่ม
เรียกร้องเงิน
แบล็กเมลของเงินนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม กดดันทั้งสองทางกลับบ้านไหมก็ในเมื่อมันกดดันแล้วมันไม่มีอะไรที่แบบเออก็คิดว่าโอเคกลับดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ หนีเลยครับ
หนีไปไหนคะ
หนีเป็นโรบินฮูด
โอ้ไม่กลับบ้านแต่ยังอยู่ต่อ
ใช่ ใช่
ทำไมถึงคิดว่าต้องอยู่ต่อในเมื่อบ้านเราก็ไม่ได้ลำบากยากจนเฮ้ยเออพอแค่นี้ดีกว่าไหมประสบการณ์ภาษาก็ได้แล้ว
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงต้มยำกุ้ง
อ่าฮะค่ะ
ช่วงนั้นมันคือความคิดแบบเด็กๆโง่ๆอ่ะแบบวัยรุ่นโง่ๆอะไรเงี้ย ก็ยังไงก็ต้องกลับ
อืม
แล้วถ้าฉันอยู่ต่อให้ได้ถึงสิบสี่ปี ฉันก็ได้ ฉันก็เสี่ยงแล้วกัน
อืม
เขาก็ผมงั้นผมบอกว่าฉันไม่จ่าย ฉันไม่ทำ ฉันไม่นี่แล้วฉันบอก you ไอ้นั่น you too much แล้ว เราก็เลยแบบหนี
คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่พีคที่สุดแล้วที่ไปอยู่ที่ต่างประเทศ
โอ้โหแบบจาก จากเป็นจากเป็น จี เอ็ม ร้าน chain ในเมืองนอก แล้วก็ตกมาอยู่ในขยะเลยแบบ ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใคร ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ สุดท้ายเราเหมือนดาวที่ถูกสอยลงมาตกอยู่กับพื้น
อืมแสดงว่าคือขึ้นละจังหวะนี้คือแบบเหมือนกับคุมร้านเป็นผู้จัดการร้านแล้วแต่ว่าพอมาเป็นโรบินฮูดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเคว้งเลยเพราะไม่มีใครเอาเราเพราะมันคือผิดกฎหมายคนก็ไม่กล้าจ้าง
โอ้โหไม่เลยหนีหนี หนีหัวซุกหัวซุนเลยอ่ะ
คนก็ไม่กล้าจ้างเราเพราะผิดกฎหมายถูกต้องไหมแล้วเรา
ใช่หนีหัวซุกหัวซุนเลย
แล้วหนีแล้วเราไปอยู่ยังไงเงินแล้วเรามีอาชีพอะไรในเมื่อเราไม่มีเงินเราไม่ได้ทำงาน
อ่ะ นี่คือจุดที่จะเริ่มเข้ามา พอเราเป็นโรบินฮูดเสร็จนะครับเขาแบบว่ากูกูจะทำยังไงวันเนี้ย ฉันจะต้องอยู่ให้ครบ สิบสี่ ปี เพื่อที่มันมีกฎหมายที่ว่าอยู่ให้ครบ สิบสี่ ปี แล้วจะเราสามารถที่จะ apply เปลี่ยนสถานะตัวเราเองให้เอ่อเป็น resident ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ทนทนก็คิดว่าเสี่ยงเสี่ยงไปเรื่อยๆ เราเราอยู่มาค่อนข้างนาน เราจะรู้ว่ามันจะมี gap อยู่ ร้าน breakfast ไปทำแซนด์วิชทำไข่คนทำเบอร์เกอร์ทำนู่นทำนี่คีบับทำทำหมดเพราะอะไรเงินน้อยก็เอาขอให้มันอยู่รอด เสร็จแล้วเราก็ทำเบอร์เกอร์ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยทำร้านสเต็กเออวันนี้มาสามชั่วโมง วันนี้มาห้าชั่วโมง เป็นพาร์ทไทม์เสร็จแล้วมันก็ยังมีอยู่ พอเวลาเราไปทำปุ๊บ มันก็จะบอกว่า เฮ้ย you ขยัน เพราะอะไร ถ้าเราไม่ขยัน เขาไม่รักเรา
อืม
เพราะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้แบบเชฟรักอ่ะ เชฟมันต้องยืนภูมิใจแล้วมันแบบเฮ้ยนี่แม่งขยันเว้ย
อืม
เฮ้ยนี่แม่ง so good this guy so good มันต้องอย่างนี้แบบทำแม่งทุกอย่าง เสร็จเราก็ทำทำทำแล้วบอกเฮ้ยเชฟก็บอกว่าเอ้ย you ไปทำเนี่ยร้านเพื่อน I อะร้านเนี่ยเป็นร้านที่โด่งดังมากในในตำบลนี้
อืม
ผมก็แบบเอาไปผมก็บอกว่าโอเค มา you มาลองงาน มีหอยแมงภู่มีเขาเขาเป็นเอ่อมูลมาวิเนี่ยเขาเรียกว่าอาหารจานหนึ่งที่ดังมาก เป็นหอยแมงภู่เดี๋ยว you ล้าง เนี่ยหอยเนี่ยยี่สิบโลสองชั่วโมง ให้เสร็จนะ เราก็วันแรกเราก็แบบโอ้โหเราก็ test งานโอ้สบาย เราหยิบหอยแมงภู่มาหยิบหอยใส่ตะกร้าปุ๊บเปิดน้ำล้างเขย่าเขย่าก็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 ล้างล้างล้างแล้วมานั่งสองชั่วโมงอยู่ให้ทำไมวะ
<laughs>
ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
เออ
เราก็บอกเชฟ
เสร็จแล้วเรียบร้อยภูมิใจมากอืมเสร็จก่อนเวลาด้วยเออ
เสร็จแล้วเรียบร้อยภูมิใจมาก เออเชฟบอกว่า อืม give me your apron เอาผ้ากันเปื้อนมา
อ่า
แล้วก็ประตูอยู่ทางนู้น
ให้ไปไหนอะ
you ออกไปได้เลย
ไล่ออกทำไมอะคะ
เชื่อไหมคือเรานี่แบบ เรานี่งงมากนะ ผมก็คุยกับเชฟ ผมอยากรู้ว่าผมทำอะไรผิด
อืม
ผมทำอะไรไม่ถูก
อืม
ผมอาจจะไม่รู้ ขอให้ผมได้รู้ อย่างน้อย ขอให้ฉันได้รู้ เขาก็บอกว่า โอเค let me show you เขาก็หยิบหอยมาหนึ่งตัว แล้วเขาก็หยิบมีดมา แล้วเขาก็เอาแปรงมาขัด ขัด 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 แล้วก็เอาเคลียร์พวกเพรียงออก ผมก็มองดู ผมก็เข้าใจว่า โอเค now I know
อืม
ผมก็บอกว่า ชั่วโมงนั้นมันคิดว่า ไม่เป็นไร ผมก็พูดกับเขาตรงๆ ฉันขอโอกาสอีกครั้ง
อืม
ฉันขอโอกาส
ให้ไหม
เขาบอกว่า เขาบอก if ถ้าคุณจะ willing to try ก็คือจะพยายามอีกครั้ง ฉันก็ให้
อืม
tomorrow five o'clock เราก็มา เราก็มาถึงเราก็แบบเราก็มาเลย โอ้โห เราก็หยิบหอยเหมือนเดิม เราก็นั่งขัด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 ทำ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 อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
รู้แล้วว่าทำไมมันถึงใช้เวลานานมันต้องเป็นงานละเอียดอืม
สี่ถึงห้าชั่วโมงใช่เพราะเราต้องเอามีด เอามีดเขาเรียกว่าไอตัว ทูเดอร์ขัดขัดขัดออก ดึงเพรียงออก ขัดทำความสะอาดหมด ที่พีคอีกที่สุดก็คือ เขาบอกว่าฉันไม่มีที่ให้อยู่ทำในครัว ปกติการทำงานในครัวก็จะอยู่เป็นแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
ฉันไม่มีที่ให้อยู่ทำนะ อยู่ต้องไปทำข้างนอก
ไปอยู่ข้างนอกซึ่งเมืองนอกอากาศมันเย็นมาก
ถูกครับ ประมาณสององศา เวลาที่เราใช้มีดหรือโดน แล้วเราล้างไอ้หอยแมงภู่อะ มันเย็นมากจนเราไม่รู้ว่ามือเราถูกบาดอะ
อืม
เราก็สู้อะ
อืม นี่ นี่คือการฝึกที่ทำให้เชฟมีความอดทน คือเขา คือเชฟเขาไม่ได้แกล้งหรอก แต่คือเขาต้องการที่จะฝึกเราเออ
มันคือมันคือหน้าที่ครับ
มันคือหน้าที่ใช่ไหม?
มันคือหน้าที่ เพราะว่ามันก็มีอีกคนนึงอะที่มันต้องมานั่งแกะกุ้งทำ
อืม
lobster มันก็ทำกันทำกันเรา เราก็บอกว่า มึงทำได้ กูก็ต้องทำได้ เราก็ทำอยู่นะสามสี่วัน
อืม จนในที่สุดทำได้
สามสี่ห้าวันก็ทำได้ก็เริ่มคล่องเริ่มทำอ๋อนี่ แล้วเราก็ไปช่วยเขาเฮ้ยเชฟทำอะไรเอ้ยนี่ซอสนี่เอ้ยทำยังไงเหรอเอ้ยนี่เขาก็จะเห็น วันที่อาทิตย์หนึ่งอะทำอาทิตย์หนึ่งอะเชฟเดินมาพูด you wanna come up เราก็บอกเดี๋ยวเขาบอกว่าโอเคเอาเนี่ย
อืม
you ตั้งนี้ต่อไป you มาทำซอส เราก็แบบโอ้โหให้เรามาทำซอสเราก็เรียนรู้เราก็ขยับไปเรื่อยๆเราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเราก็เริ่มเริ่มแล้วย้อนกลับมาว่าทำไมเราถึงได้สามารถไปทำงานร้านนู้น
อืม
ตอนที่เราถูกจับแต่งงานอะเราจะมีจดหมายจาก Home Office หรือว่าตอนนี้เขาเรียก ยู เค Border
ค่ะ
ว่าเรากำลังอยู่ใน process ของการพิจารณา
อืม
เราก็เวลาเราไปเจอใครเราก็ยื่นกระดาษไปเนี่ยอ๋อโอเคไม่เป็นไร เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราไปทำงานแล้วเราขยันมากโน่นนี่นั่นเขาก็บอกว่าเฮ้ยแอปพลิเคชัน you เนี่ย you ให้ทนาย you ส่งจดหมายไปได้ไหม
อือฮึ
เรารู้แล้ววันรุ่งขึ้นเรา bye bye
อืม โอเค
เพราะว่ามันมันไม่มีทาง
มันมีข้อจำกัดเรื่องนี้ด้วยในการทำงาน
ใช่อะ เราก็เลยไปทำงานหลายร้าน
อืม
แล้วก็เชฟบางคนก็เฮ้ยฉันเสียดายอยู่มากนะเรา
อือฮึ
คือเราต้องสู้เราต้องทำเราต้องอดทนเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันรักเราอะแล้วมันก็บอกว่าเฮ้ยฉันอาจจะอะไรมากไม่ได้เอองั้นงั้นฉันมี
อือฮึ อืม
cash ให้ you ไม่เป็นไรอยู่รอด
อืม
ได้ตังค์มาเอาไปเก็บ
ซึ่งการไปแต่ละร้านมันก็เท่ากับว่า เอาล่ะ โอเค มันคือความยากลำบากของเรา แต่ในขณะเดียวกันมันคือการเก็บประสบการณ์ที่เราได้จากในแต่ละร้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จนกระทั่ง เดี๋ยวขอตัดไปเลย ตัดที่เราหลุดพ้นไหม จน สิบสี่ ปี จนกระทั่งเรามาเป็นเชฟ จนกระทั่ง เออ เรา เราอยู่ในจุดที่พีกที่สุดกลับมาอีกครั้งได้ยังไงอะคะ?
มันมีจุดที่เราคือตอนนั้นคิดแค่อยู่รอด
อืม
ตีสี่ตีห้าเราไปฝึกอีกร้านหนึ่ง
อืม
สิบโมงเราไปทำอีกร้านหนึ่ง
ค่ะ
บ่ายสามเราไปทำอีกร้านหนึ่งเย็นเราก็เข้างานต่อเราทำอยู่เงี้ยประมาณสองประมาณเกือบเกือบปีอะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เหนื่อยเลยอะ
อืม
เราเริ่มรู้แล้ว this is my life
อืม นี่แหละใช่เลยชีวิตของฉัน
ใช่
ฉันมาถูกทางแล้ว
นี่คือ พอพอเราเริ่มรู้แล้วเรามีความสุขมากโอ้โหยิ่งรู้ยิ่งยิ่งรู้ยิ่งยิ่งสนุกเว้ยเฮ้ยไอ้ซอนนี้นี่ไอ้คนอ่านโอ้ทำนี่ทำยังไงไอ้นี่ทำยังไงไอ้นี่ทำยังไงเราเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เรารู้แล้ว เราเลือกที่จะตายกับชีวิตของเราตรงนี้
นั่นก็คือการเป็นเชฟในการเป็นคนทำขนม
ก็เริ่มละเริ่มตรงนี้ก็เริ่ม turning แบบเฮ้ย
อืม
ยิ่งรู้ไอ้ยิ่งชอบ
อืม
ทีนี้เริ่มถามทีนี้กลายเป็นเจ้าหนูจำไม่เลยถามแม่งอย่างเดียวถามเชฟไอ้นี่แหละจดทุกอย่างจดทุกอย่างจดมีอะไรมาขายโอ้ไปทำงานกับกอร์ดอนรัมเซ่ไปทำงานกับแฟตดักไปทำงานคนนี้จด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 ถ่าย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 เริ่มมีความสุข
อืมเราก็เลยยิ่งทำยิ่งมีความสุขยิ่งทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันใช่มันจับทางถูกต้องทีนี้ปุ้ยถามนิดนึงก่อนที่เดี๋ยวจะอ่าเราจะขมวดมาที่ที่ร้านอาหารแห่งนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะ เชฟทำได้ยังไงที่เอาตัวเองเข้าไปทำงานกับเชฟดังระดับโลกได้ยังไงอะพาตัวเองไปได้ยังไงณจุดนั้นน่ะ
จริงๆผมว่าเขาเปิดกว้างนะ
อืม
เชฟเชฟทั่วโลกเนี่ยเปิดกว้างมาก เปิดกว้างมากกับการที่ว่า ยิ่ง you อยากรู้มากเท่าไหร่ เอาไปเถอะ เพราะว่าทุกอย่างมันคือ sharing ไม่มีใครเราเราอยู่ในโลกที่มันต้องแชร์ ความแชร์ information แชร์ความรู้อะไรต่างๆกัน ผมทำงานกับเชฟมาหลายคน มีที่จะไม่บอก secret
อะฮะ
แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันทำอย่างนี้ ฉันทำอย่างนั้น ฉันทำอย่างนี้เสร็จแล้วนี่
อ๋อเหรอ
ทำไม inspiration ฉันมาจากอะไร เพราะว่าอะไรครับ มันไม่มีใครสามารถที่จะ copy ไปได้ ผมทำงานกับกอร์ดอน เคยคุยกับเขา เคยมีโอกาสนั่งดื่มกับเขา เขาบอกว่า you เอาอาหารจานนี้ของไป ของ I ไป you เอาอาหารของ I ไป เอาไปเสิร์ฟ ไปเปิดร้านที่เมืองไทย แล้วก็เอาอาหารจานนี้มาเสิร์ฟ แล้วก็บอกว่าอาหารจานนี้ ได้มาจากกอร์ดอนแรมเซ่
อะฮะ
เขาก็บอกว่าอาหารจานนี้ ไม่ใช่ you นะ ถ้า you จะเอาอาหารจานนี้ของใครไปแล้วบอกว่าโอ้อันนี้เป็นมาจากนี้นะ you เป็นได้แค่ copier
ภูมิใจไหมล่ะอา
ใช่ you ก็แค่
มา
copy I you ไม่ได้เป็น
อื มโอเค
you ไม่ได้ inspire
อืม
สิ่งที่ you ควรทำ you ต้อง inspire by my recipe แล้วก็ไปคิดเอง
อานั่นแหละ
ผมนี่แบบ รู้เลย
นั่นแหละก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราต้องกลับมาใช่ไหมนั่นคือจุดเปลี่ยนเลยไหมว่าทำให้เราเนี่ยกลับมาเมืองไทยเพื่อที่จะมาเปิดร้านอาหารเนี่ยค่ะ
ผม ไปเจอกับเชฟอีกท่านหนึ่งชื่อว่าเดวิดโจนส์
อะฮะ
แล้วก็ผมทำงานที่นู่นก็นานเขาเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือผมเยอะเขาบอกเขาพูดกับผมว่าฉันรู้ว่า story you คืออะไร แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ เอช อาร์ หรือ Management เขารู้ sorry นะ you ต้องเข้าใจ เราก็ทำงานกับแกแล้วก็มีความสุขกับการทำงานมาก แลกเปลี่ยนความรู้ว่า traditional English อะไรเป็นยังไงนู่นนั่น แล้วทุกวันทุกอาทิตย์ ผมจะซื้อหนังสือทำอาหาร ผมจะซื้อหนังสือทำอาหารมาซื้อมาอ่านมา เอ้ยเชฟนี่นะนู่นนั่นวันหนึ่งเดวิดโจนบอกว่า เขาก็พูดกับผมว่า you buying a lot of cooking book
อือฮึ
แล้วก็ you ก็มีความรู้ you ก็ทำอะไรได้เยอะหลายอย่าง ทำไม you ไม่คิดจะ write your own chapter ทำไม you ไม่คิดที่จะ create
อืม
อาหารของ you เองขึ้นมา
อืม
เราก็เริ่มแบบ เออว่ะเราก็นั่งคิดว่า ทำไม ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเริ่มต้น มันไม่สำคัญหรอกว่าอายุมันจะเท่าไหร่ แต่คุณต้องกล้าที่จะเริ่มต้น กล้าที่จะต้องเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงมันคือรอยต่อแห่งความเจริญ เราก็เลยแบบว่า โอเคเชฟ it's time for me to go back เราก็บอกว่าโอเค you go back and write your own chapter, your own life, your cooking book, you start something from เขาก็บอกว่าอะไรที่เรียนรู้จากฉัน อะไรที่รู้จากว่า
อืม
เอาไปใช้
เริ่มแล้ว อืม
ก็เลยเป็นที่มาของ ตัดสินใจกลับเมืองไทย
แล้วก็มาเป็นร้านอาหารแห่งนี้นะคะ ก็คือ Chim by Siam Wisdom นะคะ
ครับ
คงไม่ต้องถามแล้วมั้งว่าทำไมต้องเป็นอาหารไทย เพราะว่าส่วนใหญ่เชฟอยู่กับอาหารไทยตลอดใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วใช่ไหม อยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ
ผมอยู่ สี่ห้าปีแรกอยู่ร้านไทยแต่มันเป็นไทยแบบเป็นไทยบ้านๆนะ
อ่าฮะ ใช่บ้านเลย
แกงเขียวหวานแกงแดงแกงมัสมั่นไก่สเต๊ะสปริงโลผัดผักไก่ผัดมันอยู่แค่นี้
อืม
เพราะว่ามันยังไม่มีใครหลงไหลกับการทำอาหารแบบจริงจังทุกคนทำเพราะว่าเป็นธุรกิจ
อืม แต่พอมาทำตรงนี้เราวางคอนเซปต์ไว้ว่าไงว่าร้านอาหารไทยของเรา จะต้องไม่เป็นแบบที่เราเคยทำหรือว่ามันต้องเป็นหรือว่ามันเหมือนต่างยังไงอะคะ
เอาเอาเอาถึงเอาจุดที่ว่าทำไมถึงมาเปิดร้านนี้
อ่าฮะ
เราก็ถึงว่าว่ามันน่าจะถึงเวลาที่ ใครก็อยากได้เราไปทำร้านนู้นร้านนี้
อือหือ
ใครก็อยากได้เราโอ้โหเชฟหนุ่มมาจากอังกฤษไปทำร้านกับคนนู้นคนนี้อยากได้
อืม
เราก็ไปทำทำทำเสร็จแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคอนเซ็ปต์มันต้องแบบนี้นะแบบนี้นะพอมันขายดีปุ๊บบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องหรอกเชฟเอาเอาอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็พออันนี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้แล้วไม่ต้องแล้วเราเริ่มมีความรู้สึกว่า ถ้า เราจะฉายแสงมันต้องไม่มีที่ไหนที่จะบดบังแสงของเรา
อืม
ผมก็บอกว่า ผมจะเปิดร้านนี้แล้วผมจะทำคอนเซปต์ที่ผมอยากจะทำถ้ามันจะเจ๊งถ้ามันจะซวยถ้ามันจะห่วย มันต้องอยู่ภายใต้ในมือเราไม่มีใครมาบดบังไม่มีใครมากดเรา ก็เลยเปิดร้านนี้แล้วก็ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นตัวเรา มันคือ signature ของเรามันคือลายเซ็นของเรามันไม่ใช่อาการที่ผมเซ็นเซ็นลายเซ็นแล้วบอกว่าโอ้เชฟไอ้ตรงนี้มันเออลายเซ็นตรงนี้มันสูงไปไอ้ตรงนี้มันไอ้นั่นไปอันนี้มันต่ำไปไอ้ตรงนี้ต้องเซ็นให้นางหัวมันต้องขมวดเฮ้ยไม่ใช่ this is mine เพราะนั้นเราก็เลยเปิดแล้วแล้วก็ทำทุกสิ่งอย่างที่แบบว่าพิสูจน์ให้คนที่มันเห็นว่าแบบว่า สิ่งที่เราอยากจะทำ มันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ มันก็เลยได้มาเป็น เราก็ได้มิชลินสตาร์เราก็ได้ได้ได้ผมยังไม่กล้าพูดว่าผมประสบความสำเร็จผมว่ามันก็ทำให้การเกิดพัฒนาขั้นตอนของตัวเราแล้วเราก็ต้องต้องต้องไปศึกษาอะไรอีกเยอะมากครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ที่บอกว่าพอเรามาตั้ง อันนี้คือตัวตนเลย คือเข้ามาเนี่ยมันคือทุกอย่างของเชฟในความเป็นตัวเชฟ ในการแสดงตัวตนของเชฟออกมา จนกระทั่งได้มิชลินสตาร์ แล้วการได้มิชลินสตาร์คือแน่นอนมันคือระดับโลกเป็นที่ยอมรับ แต่ได้ถึง ห้า ปีซ้อนนี่มันไม่ธรรมดานะ คือ คือมันมาพร้อมกับความดีใจ แต่ว่าบางคนบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวนะเชฟ
มากครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่การอวดศักดิ์ศรีแต่มันคือการพิสูจน์ว่าคุณทำอาหารคุณรักษามาตรฐานมันมีมันมีข้อผิดพลาดครับในปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเฮ้ยตัวนี้อุ้ยเขาบอกเผ็ดไปเอาตัวนี้เขาบอกว่าเอ้ยไอ้นี่อาหารมันเย็นไปนิดนึงมันเกิดข้อผิดพลาดได้หมดแต่เราต้องรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงที่จะแก้สถานการณ์ได้แล้วเราก็ต้องรู้ว่าเราจะทำไงให้ลูกค้าทุกคนพึงพอใจเราไม่สามารถ please ทุกคนได้เราไม่สามารถที่จะไปแบบ please ว่าแบบโอ้โหทุกคนได้นะนะเอาอยากได้อะไรนะไม่ใช่แต่สิ่งที่คุณต้องทำได้คือคุณต้อง delivery คุณต้องต้องรักษามาตรฐานของคุณเองปีแรกหลอนมากได้ได้มิชลินมาโอ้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 แล้วเราจะทำไงต่อแล้วปีต่อไปไม่ได้ทำยังไงเออถ้าปีนี้ปีต่อไปโอ้ฉันจะทำยังไงวะเนี่ยเอ้ยไอ้นี่มาโอ้ลูกค้ามาบอกว่ากินไม่ได้เลยเผ็ดโอ้ยไอ้นี่บอกว่าผักไอ้นี่มันนั่นสุกไปไอ้นี่เราเราแบบโอ้ยอยู่กับเพื่อนคุยกับเชฟบอกว่าฉันฉันเครียดมากฉันฉันเนี่ยฉันฉันไม่รู้ว่าฉันจะเป็นไงเพื่อนเพื่อนที่เป็นเชฟที่เดวิดโจนส์เขาบอกว่า
หลอนเลยนะ
this is who you are นี่คือตัว you
อ่า
ถ้า you รักการทำอาหาร you ต้องทำอาหารในสิ่งที่มันควรจะเป็นรักษาคุณภาพใครจะชอบไม่ชอบมันเป็นเรื่องของเขา
อ่า
แต่คุณจะต้องรู้ว่าอาหารที่คุณทำมันดีพอผมบอกว่าเออใช่
อืม
เรากำลังไปเกรงเรากำลังมาอยู่ต้องมั่นใจสิทุกจานที่มันออกไปถึงลูกมือลูกค้ามันต้องดีที่สุดแต่ถ้ามันไม่ใช่รสชาติที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าอย่างน้อยที่สุดมันต้องเป็นการทำและรสชาติการปรุงที่ดีที่สุดจากเรา
อืม
ผมก็เลยแบบ
ก็คือทำคำมั่นฟังสิ่งที่ทำแล้วก็รักษาระดับ
ใช่เราต้องเราต้องมีมาตรฐานของเราก่อนนะ
จนถึง จนถึง ห้า ปี
ใช่
โดยที่เราไม่ไปเครียดเราไม่กดดันแล้ว แต่ว่าเราทำให้ดีที่สุดในมาตรฐานของเราอ่านะคะ หลังจากนั้นพอได้เชฟมิชลินจนถึง ห้า ปีแล้ว ทีนี้คิดว่าถึงจุดนี้เนี่ยตัวเองประสบความสำเร็จแล้วหรือยังมาถึงจุดไหนถ้าจะให้คะแนนตัวเองในการเป็นเชฟ
โอ้ไม่ไม่มีหรอกครับไม่มี
ไม่เคยให้เลยเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่เคยให้
แล้วมองคิดว่าสำเร็จแล้วไหมจากที่โอ้โหเป็นเด็กที่แบบเริ่มจากจับกังหนีหัวซุกหัวซุนเป็นโรบินฮูดจนกระทั่งมาเป็นเชฟมิชลินสตาร์มีร้านอาหารของตัวเองรู้จักมีชื่อเสียงโด่งดังไม่ไม่คิดว่าไม่สำเร็จหรอคะ
ไม่หรอกผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่ดีที่สุด มันไม่ใช่คนที่ไปไหน มันมีเยอะครับ ไปไหนเชฟขอถ่ายรูปหน่อยเชฟนี่แล้วเนี่ยนะไม่มีนะ อันนั้นมันคือแสงสีเสียงแล้วมันคือภาพลวงตา
อืม
สิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับผมก็แบบ คนที่มันถืออาหารจานหนึ่งมาแล้วแบบว่า โอ้เชฟ I enjoy very much อันนั้นแค่นั้นอะผมพอแล้ว
นั่นคือที่สุดแล้ว
ชีวิตคือชีวิตผมนะคือพอแล้วนะ ผมเคยทำร้านอาหารโมโม่ คนนี้เป็นเชฟ head chef เป็นคนอังกฤษ sous chef เป็นคนฝรั่งเศส แล้วก็ chef de partie เป็นเป็นคนอังกฤษเพื่อนผมแล้วเนี่ยแล้วผมเป็นคนเดียวคนเดียวที่เป็นคนไทยที่ทำอยู่ในร้านมิชลิน แล้วก็เป็นครัวเปิดอะ
อืม
มีภรรยาสุลต่าน ถือจานมา แล้วก็ ถือจานมาแล้วแบบเดินมาที่ที่เราทำอาหารนะแล้วบอกว่า ใครทำอาหารจานนี้ เราก็แบบ แล้วเราก็หัวดำคนเดียวอะแล้วเราก็บอกว่า แล้วเราก็แบบ เออ I did เขาบอก I I enjoy very much เชื่อไหมแค่แค่คำเนี้ย ผมมีความรู้สึกแบบ ไอเรานี่แม่งหัวดำโดเดมาทำอาหารโมร็อกกันทำอาหารฝรั่งเศส เรายังทำได้เลยอะแล้วแบบมีคนเดินเข้ามา complimentary เราบอกว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วเราแค่เรามีความสุขอยู่แค่นั้นเองเราเรา
แค่นั้นคือความสุขที่สุด
เราไม่ต้องการ recognize
ชื่อเสียงเงินทองอะไรไม่ต้องความสุขของเราคือการการที่ให้คนได้ทานอาหารแล้วชอบอาหารของเรานั่นคือความสุขแล้ว
พอแล้วครับ
ทีนี้ถามกลับมาว่า ถ้าจะเป็นเชฟสมมติถ้าจะเป็นเชฟคุณสมบัติของเชฟที่ดีต้องเป็นยังไง
ซื่อสัตย์ขยันอดทนตรงต่อเวลา ซื่อสัตย์ขยันอดทนตรงต่อเวลา แค่นี้พอ
อืมไม่ต้องเก่งไหมต้องชิมอาหารเก่งรู้เรื่องวัตถุดิบต้องเรียนมาจากโรงเรียนที่แบบโอ้โหแบบชื่อดังอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีส่วนประกอบไหมมีพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมไม่ได้เรียนอะไรเลย
เออเออเนาะเพราะว่าจากที่เล่านี่เชฟไม่ได้บอกเลยว่าจบจากที่ไหน
ผมจบ ผมจบปริญญาตรีนิเทศศาสตร์
อ่า
ผมจบปริญญาโทมาเอ่อ management ผมไม่ได้เรียนอะไรร้านอาหาร
อืม
จริง ๆ แล้ว อยากเป็นเชฟชอบหรือเปล่า ถ้าชอบคุณต้องรับแรงเสียดทานให้ได้นะ ชีวิตนี้มันจะต้องมีแรงเสียดทาน ชีวิตนี้มันจะต้องมีแรงเสียดทาน ถ้าคุณจะเลือกประกอบอาชีพอะไรในชีวิตอ่ะ ไม่ต้องเป็นต้องเชฟหรอก เป็นเชฟ เป็นนักแสดง เป็นนักแข่ง เป็นนักดนตรี ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีแรงเสียดทานหมด เพราะถ้าคุณไม่สามารถที่จะรับแรงเสียดทานได้ คุณไม่สามารถที่จะรับ friction กับมันได้ คุณเดินต่อไปข้างหน้าไม่ได้
อืม
ชีวิตต้องมีแรงเสียดทาน ทำไมผมต้องบอกว่าคุณสมบัติที่การคุณจะเลือกเป็นเชฟหนึ่งคุณต้องซื่อสัตย์ตรงต่อเวลาขยันอดทน เพราะอะไร ซื่อสัตย์หนึ่ง เวลามาทำงาน เด็กไทยแปดโมง เข้างานเนี่ย บึ่งมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บจอดมอเตอร์ไซค์เอามือแตะปึ้งแปดโมงจบแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาทำงานแล้วก็แบบเออเมื่อคืนดูหนังช่องสามช่องเจ็ดหรือเปล่าโน่นเนี่ยฝรั่งไม่ ฝรั่งเข้างานแปดโมงทุกคนจะมาทำงานเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็นั่งดื่มกาแฟคุยกันเฮ้ยเมื่อคืนโต๊ะนี้เป็นยังไงโน่นนี่นั่นถึงเวลาแปดโมงปุ๊บเฮ้ย let's do mise en place
อืม
คนไทยไม่ใช่
ต่าง
ซื่อสัตย์นี่คือแบบคุณจะต้องรู้เลยบางคนทำอาหาร ย่างหมูเฮ้ยด้านนี้ไม่ไม่เป็นไรกูกลับด้าน เวลาเชฟมาถึงอ้าวโอเคไปส่งเชฟมานะแต่เมื่อเวลาโอ้โหอันนี้คือไม่ซื่อสัตย์
อ่า
นึกออกปะ
ซึ่งซึ่งมันหมายถึงว่ามันไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าด้วยเวลาที่เอาไปให้ลูกค้ากินอืมค่ะ
ใช่ไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วย ขยัน คุณจะต้องหมั่นหาความรู้อ่านเยอะไปศึกษามัน คุณจะไปที่นู่นสักชั่วโมงสองชั่วโมงแต่คุณได้ความรู้อ่ะคุณต้องขยันนะ
อืม อืม
มันไม่ใช่วันรอที่มาทำงานกับไปทำงานกับเชฟชื่อดังได้เรียนรู้แล้วก็ทำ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 ไม่ได้ นะตรงต่อเวลา คุณจะต้องเรียนรู้ว่าตรงต่อเวลาทำงานบอกว่าคนไทยทำงานอะไรรู้ไหมครับ ปลาได้ยังห้านาที ข้าวผัดได้ยังห้านาที กุ้งได้ยังห้านาทีคือทุกคนห้านาทีไปหมดอะ
ทีหมด
รอไปประมาณเกือบสิบนาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงไม่เคยได้มาเนี่ยคนไทยติดอย่างเงี้ยผมต้องพูดนะเราจะต้องที่มันต้องเป็นน้องที่อยากจะ
อืม
turn ขึ้นมาต้องต้องซื่อสัตย์ขยันอดทนตรงต่อเวลา มีดมันจะคมได้มันไม่ได้เอามีดไปลับกับมีด มีดมันจะคมได้เพราะมันต้องเอาไปลับกับหินที่มันสักๆมีดนั้นมันถึงจะคมคุณจะต้องเจอในสิ่งที่มันถูกถากถาง มีดคุณถึงจะคม ก่อนที่อยากจะเป็นเชฟคุณต้องรับตรงนี้ได้ก่อนซื่อสัตย์ขยันอดทนตรงต่อเวลาเสร็จแล้วคุณจะไปต่ออะไรต่อก็คือว่า มันหาความรู้ไปฝึกงานกับเชฟไปต่างประเทศฝึกอ่านหนังสือเยอะแต่ถ้า ซื่อสัตย์ขยันอดทนตรงต่อเวลาคุณยังไม่มีนะ
ก็ไม่ต้องไปต่อแล้ว
ไม่ต้องไปต่อหรอก
อันนี้เป็นพื้นฐานของทุกอาชีพด้วยเหมือนกันนะคะ
แค่นี้ก่อน